ตัว AUTO เองต้องเลือกดีว่าเลือกตัวที่มีกำลังซื้อขายมากหน่อยนะครับแล้วพยายามอย่าไปไล่ต่อ overbought นะครับถ้า overbought อยู่ให้รอตัวให้มันย่อลงมาใกล้แนวรับแล้วค่อยหาจังหวะซื้อกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับซึ่งถ้าปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะขึ้นเป็นถ้วยหงายไปได้นะครับถ้าขึ้นถ้วยหงายเนี่ยอาจจะขึ้นพ้นตำแหน่งยอด ผลแบบแปด แปดพันกว่าเนี่ยขึ้นไป เก้าพัน กว่าได้นะครับแล้วถ้าดูกราฟ
ครับ
week เองก็เป็นภาพที่มันกำลังจะไต่ตัวขึ้นไปถ้าพ้น เก้าพัน กว่าได้ก็อาจจะไปถึงยอดเก่าเลยที่เป็นยอดสูงเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ได้โดยประมาณนะครับกลุ่มอาหารเนี่ยเป็นกลุ่ม
ครับ
อืมค่ะ
ที่ฟอร์มยังสวยงามอยู่นะครับเพราะว่าหลังที่เขาปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ปรับตัวเป็นเป็นไหลที่เราเห็นคือไหลหัวและไหลเป็นภาพหัวไหลหัวกลับนะครับแล้วภาพแบบ week เองก็เป็นภาพของการที่ sideway up นะครับสร้างยอดฐานยุคสูงนะครับกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะดูดีแล้วนะครับถ้า SET ของเราเนี่ยไม่แย่ซะก่อนกลุ่มนี้กำลังพยายามจะผ่านแนวต้านเส้น core neckline แถว หนึ่งหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน บวกลบโดยประมาณนะถ้าผ่าน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบไปได้เนี่ยโอกาสที่มันจะปรับตัวเป็นแบบภาพหัวกับไหลขึ้นไปหาเป้าข้างบนคือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
ประมาณเนี่ยอาจจะขึ้นได้นะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มถ้ามี AUTO ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะมีสัญญาณค่อนข้างจะดีนะครับเป็นขาขึ้นให้ทั้งให้เห็นทั้งทั้งกราฟทั้งกราฟ
อืม
day week month นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ตัว AUTO เองต้องเลือกดีว่าเลือกตัวที่มีกำลังซื้อขายมากหน่อยนะครับแล้วพยายามอย่าไปไล่ต่อ overbought นะครับถ้า overbought อยู่ให้รอตัวให้มันย่อลงมาใกล้แนวรับแล้วค่อยหาจังหวะซื้อนะครับแต่กลุ่มที่เด่นมากกว่า
อืม
AUTO เนี่ยก็คือกลุ่มพระเอกตลอดกาลคือกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับต้องบอกนะครับว่าเป็นกลุ่มที่
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
พอปรับตัวลงเสร็จเนี่ยนะครับในรอบล่าสุดปรับตัวลงเสร็จปั๊บเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่เขาปรับตัว เอ็ม ซี ใต้ศูนย์แต่หลังจากนั้นแล้วนะพอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณสัก หลังสงกรานต์เนี่ยครับก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตลอดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามทดสอบยอดเดิมอยู่นะครับกำลังจะปรับตัวขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งถ้าปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะขึ้นเป็นถ้วยหงายไปได้นะครับถ้าขึ้นถ้วยหงายเนี่ยอาจจะขึ้นพ้นตำแหน่งยอด ผลแบบแปด แปดพันกว่าเนี่ยขึ้นไป เก้าพัน กว่าได้นะครับแล้วถ้าดูกราฟ
ครับ
week เองก็เป็นภาพที่มันกำลังจะไต่ตัวขึ้นไปถ้าพ้น เก้าพัน กว่าได้ก็อาจจะไปถึงยอดเก่าเลยที่เป็นยอดสูงเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ได้โดยประมาณนะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับในแง่ของการที่เก่งกว่า SET เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มของอาหารกลุ่มอาหารเนี่ยเป็นกลุ่ม
ครับ
อืมค่ะ
ที่ฟอร์มยังสวยงามอยู่นะครับเพราะว่าหลังที่เขาปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ปรับตัวเป็นเป็นไหลที่เราเห็นคือไหลหัวและไหลเป็นภาพหัวไหลหัวกลับนะครับแล้วภาพแบบ week เองก็เป็นภาพของการที่ sideway up นะครับสร้างยอดฐานยุคสูงนะครับกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะดูดีแล้วนะครับถ้า SET ของเราเนี่ยไม่แย่ซะก่อนกลุ่มนี้กำลังพยายามจะผ่านแนวต้านเส้น core neckline แถว หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บวกลบโดยประมาณนะถ้าผ่าน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบไปได้เนี่ยโอกาสที่มันจะปรับตัวเป็นแบบภาพหัวกับไหลขึ้นไปหาเป้าข้างบนคือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ ประมาณเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
และถ้าวิ่งมากหน่อยเนี่ยอาจจะขึ้นถึงกรอบบนของเส้นคู่ขนานของไอตัวซิกแซกขึ้นของกราฟรูป week คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีในแง่ของความแข็งกว่าเซ็ตเนี่ยคือกลุ่มของ
ค่ะ
packaging นะครับเรียกว่ามันมาฟอร์มสวยเลยเพราะว่ามันภาพเป็นเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปขึ้นก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทะลุยอดของสามเหลี่ยมรูปขึ้นแล้วก็พยายามวิ่งไปหาเป้าสามเหลี่ยมรูปขึ้นมันก็ขึ้นได้แรงนะครับเป้าสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปขึ้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
หกพันสองร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้อยู่ หกพัน ประมาณ ห้าสิบสาม นะครับแต่ก็ตามเนี่ยถ้าขึ้นไปถึงกรอบบนแล้วต้องระวังเพราะว่ามันจะชนกรอบบนของการวิ่งเป็นเส้นคู่ขนานระดับ week ด้วยพอดีนะครับแล้วก็ขึ้นไปนิดนึงเนี่ยก็คงเกิด overbought ระยะสั้นเราเห็นนะครับตอนนี้แง่ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทั้ง day ทั้ง week เนี่ยเริ่ม overbought แล้วนะครับแต่ stochastic เนี่ยใกล้จะ overbought
อืมค่ะถ้าถ้าพี่โชว์ให้อันดับหนึ่งเป็นอะไรคะเมื่อกี้สามกลุ่มมาแล้วอะค่ะดีหมดเลยแข็งกว่าตลาดอันดับหนึ่งเลยค่ะพรุ่งนี้
คือ คือคือคือเอาเอาที่ผมชอบเนี่ยผมชอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเรามาดูกลุ่มที่ค่อนข้างจะออกอาการลำบากหน่อยแล้วกันนะครับกลุ่มที่ออกอาการลำบากนะครับได้แก่กลุ่มพวก
อืมค่ะ
ธนาคารครับ
อืม
อืมอืมอืม
กลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าขณะที่ SET ได้ขึ้นมาธนาคารก็ยังสารวันเตี้ยลงอยู่นะครับแล้วก็หลุดค่าเฉลี่ยเกือบในริบ
ค่ะ
week ระดับ day เนี่ยเกือบทุกเส้นเพราะว่าหลุดแค่สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าแล้วก็ระดับสองร้อยวันเนี่ยเหลือนิดเดียวนะครับก็จะหลุดเส้นสุดท้ายนะครับส่วนในกราฟ week เองก็หลุดค่าเฉลี่ยเกือบทุกเส้นเหมือนกันเหลือค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้า week ที่ยังไม่หลุดนะครับแล้วภาพรูปทรงของเขาเนี่ยถ้าดูกราฟ week เองก็เป็นภาพหัวกับไหล่รูป day ก็เป็นมีโอกาสจะเป็นหัวกับไหล่เหมือนกันนะครับคำเอ็มซีเล่นอยู่ใต้ศูนย์เนี่ยถึงแม้จะมี
ครับ
oversold เนี่ยการเด้งกลับที่อาจเกิดขึ้นคงเป็นการเด้งกลับระยะสั้นนะครับ เรียกว่าไกวไปขาขึ้นเนี่ยคงลำบากสมควรเลยนะครับอีกกลุ่มนึงนะครับแล้วก่อนจะสรุปภาพภาพสองภาพสุดท้ายนะครับกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มที่ค่อนข้างจะลำบากคือกลุ่มของอสังหานะครับในตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าในกราฟ day เนี่ยมีการปรับตัวลงจนหลุดค่าเฉลี่ยทั้งสิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าวัน เอ็ม ซี ลงมาใต้ศูนย์วันแรกนะครับก็เป็นภาพที่ตอนนี้เนี่ยรอแนวรับแบบ week ว่าจะรับอยู่หรือเปล่ารับ week อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับถ้าสองร้อยยี่สิบลงมาเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะ ดูไม่ดีมากเพิ่มขึ้นเลยนะครับจากกลุ่ม เอ เองเนี่ยถ้าจะมีเด้งกลับบ้าง oversold คงจะเป็นแค่ technical rebound นะครับมาดูตัว ทองคำเลยแล้วกันนะครับตัวทองคำเองนะครับถ้ามาดูภาพทองคำเนี่ยจะพบนะครับว่าทองคำเองเนี่ย ในภาพทองคำเองจะมีลักษณะของการที่ว่าเป็นเป็นขาลงนะครับและเป็นขาลงที่ต้องบอกว่าอยู่ปริมๆตรงจุดที่สำคัญเพราะว่าถ้ามันลงต่อนิดเดียวเนี่ยทรงมันจะเป็นภาพหัวกับไหล่ทันทีนะครับแล้วถ้าเราเอาตัวถ้าตัว
ครับ
neckline อ่ะอาจจะอยู่ที่ neckline อยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอาตัวฐานที่เคยเกิดเมื่อวันก่อนหน้านี้คือประมาณหนึ่งถ้าปัดเศษหน่อยท่านจำได้ง่ายๆคือหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันจะมา
ครับ
ค่ะ
เลยถ้าหัวกับไหล่แล้วหัวกับไหล่เนี่ยป้าหัวกับไหล่เนี่ย หลุดเจ็ดห้าศูนย์ปั๊บอาจจะไหลลงมาถึงใกล้ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะครับ ซึ่งจากแรงก่อนที่ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆตามภาพหัวกับไหล่เนี่ยอาจจะมีตัวฐานเก่านิดนึงก่อนฐานเก่าอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดหกครับเป็นเป็นฐานก่อนที่จะถึงหนึ่ง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยบวกลบโดยประมาณนะครับ
อืม
แสดงว่าจุดตัดสินก็มีอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับทองคำพี่ชอถ้าแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อ่าถ้ามีเวลาอีกนะครับเดี๋ยวต่อเรื่องค่าบาทนิดแล้วกันนะครับตัวค่าบาทเองนะครับต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ค่าบาทเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่
ได้ค่ะ
อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับซึ่งการอ่อนค่าต่อเนื่องของค่าบาทเองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่กระทบกับเรื่องของ SET พอสมควรเลยเพราะมันสอดคล้องกับที่ต่างชาติขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็กดดันค่าบาทอ่อนค่าค่าบาทอ่อนค่าเมื่อไหร่
ครับ
SET มักจะลงครับ
อืม